สวัสดีครับ คลิปนี้มาแนะนำหนังลายซาฟิโนนะครับ เป็นหนังผิววัวปั๊มลายนะครับ นี่ครับลายจะมีแบบเป็นลักษณะนี้นะครับ นิยมเอาไปทำกระเป๋านะครับ ใช้ทำกระเป๋า หลายแบรนด์นิยมเอาไปใช้นะครับ เนื้อจะแข็งนะครับ หนังลายซาฟิโนนี่เนื้อจะแข็ง หนังผิววัวอัดลาย นะครับมีสีเมทัลลิกด้วยนะฮะเคลือบฟิล์มนะครับ เคลือบฟอยล์ อันนี้สีบานเย็น สต็อกจะมีอยู่หลายสีนะครับ ทั้งสีธรรมดาและสีเมทัลลิก อันนี้สี pink gold นะครับ นี่สีเขียว อันนี้ก็บานเย็นนะครับ ชมพูบานเย็น อันนี้สีโอรสหรือสีแซลมอนนะครับ อันนี้สีแดง สต็อกจะมีอยู่ประมาณ 20 กว่าสีนะครับ อันนี้สีขาว นะครับ 20 กว่าสีมีตลอดนะครับ หมุนเวียนมาเรื่อยๆอันนี้สีแทน นะฮะ อันนี้ หน่วยวัดของเขานะครับนี่ขนาดของผืนนะครับ วัดมาเป็นตารางเดซิเมตรนะครับ เนี่ยทุกผืนจะมีขนาดวัดมาแล้วนะครับ วัดจากโรงงานด้วยเครื่องนะครับ อันนี้สีเงินนะครับ หน่วยวัดจะเป็นตารางเดซิเมตร 1 ตารางเดซิเมตรเท่ากับ 10 คูณ 10 เซนติเมตรนะครับ ช่างเรียกเซนนะฮะ อันนี้สีโอรสนะครับ อันนี้ตัวนี้มัดเต็ม เดี๋ยวเราจะไปลองเปิดมัดนี้ดูนะครับนะครับ มัดเต็มจะมี 10 ตัวนะครับ 10 ผืน 10 แผ่นนะฮะ นะครับ มัดเต็มจะมีสลิปแบบนี้แปะมานะครับ มี 10 ตัวแล้วก็มีขนาดของแต่ละผืนแปะมาอยู่ตรงที่หน้ามัดนะครับ ลองแกะดูครับ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยฮะ มัดเต็มเต็ม10 ตัว10 แผ่น เป็นแผ่นครึ่งซีกนะครับ หนังวัวครึ่งซีกหรือครึ่งตัวนะฮะ ผ่าครึ่งมาแล้ว ครับ หนังครึ่งซีก ขนาดก็จะประมาณมีตั้งแต่ประมาณ 170 กว่าตารางเดซิเมตรนะครับ จนถึงประมาณ 250 กว่าตารางเดซิเมตร นี่ครับ ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ 200 นิดๆนะ100 ปลายๆ 200 ต้นๆ ตารางเดซิเมตร แผ่นขนาดแผ่นจะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะฮะเราลองพลิกดูนะดูเนื้อ นะครับ เนื้อจะแข็ง อยู่ทรงนะครับ ไปใช้ทำงาน ลักษณะแบบนิ่มๆไม่ค่อยได้นะครับ เนื้อค่อนข้างแข็งนะ ทำกระเป๋าทรงแข็งหรือทำซองทำเคสทำปกนะ ครับ ให้ดูลายใกล้ๆนะฮะ ครับ ความหนาก็อยู่ประมาณมิล4ถึงมิล6นะครับ เนี่ย แข็งตั้งได้เลยนะฮะ ครับ อย่างสีโอรสนี่ก็จะย้อมพื้นเป็นสีชมพูอ่อนๆนะฮะย้อมทะลุนะครับ ครับเดี๋ยวลองวัดดูนะผืนนี้ไซส์ประมาณ200กว่าตารางเดซิเมตรนะครับช่วงเว้าๆนี่อยู่ประมาณ80กว่าเซนนะฮะ ช่วงที่เว้าๆนะครับ ถ้าช่วงไม่เว้าก็น่าจะประมาณ90นะครับ ตรงปลายผืนก็จะเล็กลงนะครับตรงนี้ช่วงนี้ก็เหลือประมาณสัก80หรือตรงนี้เหลือ60นะครับ โดยประมาณนะฮะ50-60ความยาว ของผืนนี้วัดสุดก็อยู่ประมาณสัก2เมตรกว่านะ2เมตร20นะครับผืนนี้ ลองเปิดดูสีดำบ้างครับ ไซส์ก็อยู่ใกล้เคียงกันครับประมาณ200กว่าตารางเดซิเมตรนะครับ200กว่าเซนนะฮะ นี่ครับ ไซส์จะใกล้เคียงกันหมดนะครับ230ให้ดูเนื้อใกล้ๆนะครับ เนื้อจะ ตึงเลยนะครับแข็งตึงมีทรง ลองเปิดดูนะครับ ครับ ให้ดูทรงของหนังนะครับจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งผืนนี้230ตารางเดซิเมตร นะครับความยาวก็ประมาณ2เมตรกว่าเหมือนกันครับ ช่วงปลายแผ่นก็จะเล็กๆนะครับ ครับ หนังก็นะครับจะมีความแข็งมีทรงอยู่แบบนี้นะครับ ความหนาประมาณนี้นะครับประมาณมิลครึ่งนะครับมิล4ถึงมิล6นะฮะ 1.4 ถึง 1.6 ครับ ดูเนื้อใกล้ๆอีกทีครับ ลองวัดดูนะครับแผ่นนี้230ตารางเดซิเมตรนะครับ ความกว้างตรงกลางๆตรงต้นผืนนะครับต้นผืนวัดได้ประมาณ90กว่าเซนนะครับ ครับช่วงกลางๆ ก็เล็กลงมานิดหน่อยนะครับ ตรงนี้อยู่ประมาณก็ยัง90กว่าอยู่ครับ แต่ปลายผืนนี้น่าจะลงมาเหลือประมาณสักเนี่ยตัวนี้60ครับช่วงนี้อยู่ประมาณ60ความยาวตลอดทั้งผืน อยู่ที่2เมตร กว่านะครับ2เมตร30 2เมตร40เซนนะครับนะครับ ยกให้ดูนะครับ แผ่นหนังวัวครึ่งซีกนะครับ ไม่ได้เป็นแผ่นสี่เหลี่ยมนะครับ จะมีเว้ามีโค้งนะครับ ผืนนี้230ตารางเดซิเมตรนะครับ บางทีช่างเขาเรียกเซนนะฮะ ครับ อันนี้เป็นสวอตของหนังซาฟิโนครับ ครับ จะมีทั้งหมด20กว่าสีนะครับ สีธรรมดาแล้วก็สีเมทัลลิกนะฮะ เคลือบฟิล์ม นะครับ สนใจอยากได้ตัวอย่างแจ้งมาได้นะครับ ขอบคุณครับ